เปิดประเด็นข่าวค่ะ สหรัฐป่วนระแวงหนัก เครื่องบินถูกบังคับลงจอดเหตุระบบเตือนภัย NOTAM เหลว แต่ทำเนียบขาวไม่เชื่ออ้างถูกโจมตีไซเบอร์ จากกรณีเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด มกราคม หกหก มีรายงานว่าเครื่องบินทุกลำบนท้องฟ้าเหนือสหรัฐอเมริกา ถูกบังคับให้ลงจอดและเที่ยวบินทั้งหมดถูกระงับจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลามอสโก เนื่องจากระบบเตือนภัย NOTAM ล้มเหลวทั่วโลก รายงานของ เอ็น บี ซี โดยทาง เอ็น บี ซี ได้เปิดเผยว่าเที่ยวบินทั่วสหรัฐกลับมาให้บริการอีกครั้งในเช้าวันพุธ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติ ประสบปัญหาเครื่องคอมพิวเตอร์ขัดข้อง ซึ่งทำให้ต้องระงับเที่ยวบินขาออกทั้งหมดทั่วประเทศในขณะที่พยายามแก้ไขปัญหานี้ เอฟ เอ เอ ระบุว่าความล่าช้าที่ส่งผลกระทบต่อเที่ยวบินหลายพันเที่ยวบิน ดูเหมือนจะเกิดจากปัญหาในระบบ Notice to Air Mission หรือ NOTAM ซึ่งส่งข้อมูลสำคัญที่จำเป็นต่อการบินให้กับนักบิน ไฟล์ที่เสียหายส่งผลกระทบต่อทั้งระบบหลักและระบบสำรอง เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลกล่าวเมื่อเย็นวันพุธและเสริมว่าเจ้าหน้าที่ยังคงสอบสวนต่อไป ขณะที่ทำเนียบขาวยังกล่าวอีกว่าในเวลานี้ยังไม่มีหลักฐานความล้มเหลวในระบบแจ้งเตือนของนักบิน คาดว่านี่คือการโจมตีทางไซเบอร์ เอฟ เอ เอ กำลังดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาต้นตอของการหยุดทำงานของระบบ Notice to Air Mission หรือ NOTAM หน่วยงานดังกล่าวระบุในแถลงการณ์งานเบื้องต้นของเราได้ติดตามการหยุดทำงานไปยังไฟล์ฐานข้อมูลที่เสียหายในขณะนี้ไม่มีหลักฐานของการโจมตีทางไซเบอร์ เปเต้บูติกิก รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมกล่าวก่อนหน้านี้ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ของการโจมตีทางไซเบอร์ แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีสิ่งบ่งชี้โดยตรงถึงกิจกรรมภายนอกหรือกิจกรรมที่เป็นอันตรายใดๆ แคนเวลกล่าวในแถลงการณ์ในขณะที่คณะกรรมการเตรียมการสำหรับการออกกฎหมาย เอฟ เอ เอ อีกครั้ง เราจะพิจารณาถึงสาเหตุของการหยุดทำงานนี้ และความซ้ำซ้อนมีบทบาทในการป้องกันไฟดับในอนาคตอย่างไร ประชาชนต้องการระบบขนส่งทางอากาศที่ยืดหยุ่น มีการเลื่อนเที่ยวบินไปแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อย เที่ยว และยกเลิกอีก หนึ่งร้อยแปด เที่ยวตามข้อมูลของ FlightAware ทำเนียบขาวยังกล่าวอีกว่าในเวลานี้ยังไม่มีหลักฐานความล้มเหลวในระบบแจ้งเตือนของนักบินคาดว่านี่คือการโจมตีทางไซเบอร์ ในขณะเดียวกัน เท็ด ครูซ จากพรรครีพับลิกันระดับสูงในคณะกรรมการกล่าวว่าการที่ เอฟ เอ เอ ไม่สามารถรักษาระบบความปลอดภัยที่สำคัญไว้ได้นั้น เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง และเป็นเพียงตัวอย่างล่าสุดของความผิดปกติภายในกรมการขนส่งเท่านั้น ความล่าช้าเกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ Southwest Airlines ก่อความวุ่นวายในการเดินทางโดยการยกเลิกเที่ยวบินกว่า สองพันห้าร้อย เที่ยวในช่วงเทศกาลคริสต์มาส นี่เป็นระบบที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ บุติกิกกล่าว ความผิดพลาดหรือภาวะแทรกซ้อนจึงเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่เราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งเหล่านี้นำไปสู่การหยุดชะงักในระดับนี้ และเราจะไม่มีวันยอมให้พวกเขานำไปสู่ปัญหาด้านความปลอดภัย เอฟ เอ เอ เปิดเผยว่าการดำเนินการจราจรทางอากาศตามปกติเริ่มดำเนินการต่ออย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่เมื่อถึงเวลานั้นสนามบินทั่วประเทศก็คับคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ผิดหวังและเที่ยวบินค้าง ณ เวลาเที่ยงเที่ยวบินมากกว่า เจ็ดพันสามร้อย เที่ยวทั้งภายในและภายนอกสหรัฐเกิดการล่าช้า ทั้งนี้ยังได้อ้างอิงจากเครื่องมือติดตามเที่ยวบินออนไลน์ FlightAware เที่ยวบินกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เที่ยวถูกยกเลิก
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม